เจริญพรพี่น้องสาธุชนทุกท่าน วันนี้เป็นวันดี อาตมาจะมาเทศนา อธิบายเรื่อง สติ ความเพียร และการปล่อยวาง ว่าจะมีความสัมพันธ์กันในแบบไหน เรื่องใดนะโยม ชีวิตของเรานั้น เปรียบเสมือนการเดินทางบนสายน้ำที่ไหลไม่หยุดนิ่ง เต็มไปด้วยความเปลี่ยนแปลงตลอดเวลาและไม่จีรัง สิ่งสำคัญที่สุดในการเดินทางนี้คือสติ สติคือเครื่องนำทาง คือแสงสว่างที่ทำให้เราเห็นปัจจุบันชัดเจน อย่าปล่อยใจให้ล่องลอยไปกับอดีตที่แก้ไขไม่ได้ และอย่ากังวลกับอนาคตที่ยังมาไม่ถึง จงมีสติอยู่กับลมหายใจเข้าออก ทำกิจที่อยู่ตรงหน้าให้ดีที่สุด นอกจากสติแล้วต้องมีความเพียร ความเพียรในทางที่ถูก คือความพยายามที่จะละจากความชั่วและสร้างความดีให้งอกงามขึ้นมา ไม่ว่าจะเป็นความเพียรในการทำงาน ความเพียรในการศึกษา หรือความเพียรในการฝึกจิตใจ เมื่อเราใช้สติและความเพียรอย่างเต็มที่แล้ว ผลลัพธ์จะเป็นอย่างไรก็จงใช้หลักการปล่อยวางเข้ามาจัดการ ทุกสิ่งทุกอย่างในโลกนี้ ไม่ว่าสุขหรือทุกข์ มันล้วนเกิดขึ้น ตั้งอยู่และดับไป อย่าไปยึดมั่นถือมั่นให้ใจเป็นทุกข์ ขอให้ทุกท่านจงดำเนินชีวิตด้วยสติ มีความเพียรและรู้จักปล่อยวาง เพื่อให้ใจเป็นอิสระจากความทุกข์ทั้งปวงเทอญ เจริญพรนะโยม